สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลองเล่นนะครับรีวิวนะครับลามอดูว่าจะดีไหมนะครับแล้วมาเจอทีมได้ลีกันนี้อยู่นะครับลีกไม่ค่อยนะครับมาดูลองมอดครับได้มานะครับจะลองลงเล่นดูไปซื้อมาโดยใช้ดาวแรกนะครับใช้ดาวมาแรกเอานะครับไปเลยครับ ¿Cómo están? Bienvenidos, tengan ustedes muy, pero muy buenas noches. Bienvenidos a un fin de campo. Destacar que no hay ni una sola nube, igual que ustedes así, en su casa. acá al estadio, hay una expectativa enorme por ver a todos los grandes equipos en el... การบุกอยู่นะครับวาจะ i ิ่งไหมดูเรเว,ว,ว,วาอาฟกี้นะครับพี่เข้าพี่ออกเหมือนกันนะพี่ว,วิ่บเร็วบางทีก็เ,เล่นดีบางวัดก็เล่นไม่ดีนะครับ ตอแลีน้วก็ซตอนนี้เขายังไม่ได้บุกนะครับเราจะมาดูว่าโลกมารครับเล่นดีไหมจะลองสับบุกสักครั้งดูครับแลมจะเก็บดีไหมอ่าเก็บดีอยู่ครับเก็บดี Pero no se tienen que dormir en los laureles. Lewandowski, Neymar, la filtra la carrera. Pasó muy bien. Recibiendo está Neymar. Envío profundo a la carrera. ¡Pedri! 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 ¡Top, tío! ดีนะครับตัวนี้นะครับทั้งในเกมแล้วก็ของจริงครับเป็นระตที่จอยู่นอย็นดาุ้งที่ดีอยู่นะครับา์ลาซา ล<ม>าฟิญ่านะครับอันนี้ก็กดีเหมือนกันนะครับแต่อยู่นี่อยู่ในนี้ค่าพลังน้อยมากนะครับถ้าจะซื้อนี่คือค่าพลังน้อยนะครับลาฟิญ่าดีได้ฟรีมาครับที่จริงก็อยากได้ฟองกาซีนะครับที่เป็นตัวมายิงามาดิดนะครับ ซุ Sub, ปซับนะครับ,บรมีดีตในสืกอเอลกัซิพู้่ะครับได้ผู้เล่นคู้เล่นยอเยี่ยมจำสัปดาห์เลยนะครับสำหรับครองีงนะครับ,รบแต่ก็เปิดไม่ได้ก็ไม่แรกไอ้ไม,ไม่ไม่เสียแงแรกนะครับรเพราะว่า เือพ็ควาซา่าบวดีดย่ด้เรา,ามันมันไม่ค่อยแจกตัวสีทองอีสีทองเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนถ้าจะเป็นเป็ดเอ่อ <Messi. S 2> เป็นม e ีฟุตบอลนะครับสมัยเก,ก่าๆนะเข่านะครับสมัยใหม่ส0 2 3ันม่ได้เลยนะครับแต่ก่อนเข้าวันนี่แได้สิบวันที่สองยี่สิบ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามาตัวนี้มาเวอร์ชันน2023ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเะเปลี่ยนไปแล้วนะครับคือตรงเล่นแต่เขาแจกเงินเยอะอยู่นะครับกเงินเยอะนสงสัมาเล่นให้เราแบบเราเล่นแบบ ซื้อเหรียญเติมเงินนะครับถึงสร้างเกินเขาต้องทำอะไรไปเลยนะครับดูดีมาครับ,บ,วรบสวนเลยครับสัเบเลยบอลเล่สวนเลยสามารถตู้ปฏิเสธได้นะครับ สงสารในสูตรนี้นะครับวนะ่าไม่ได้ไม่ได้สูตนี้ใช้ได้บางบาง,างครั้งบก็เป็นนไม่ได้เ้วลนะครับมเนเบยนทัดเอาเลยนะครับรูดเอาเลยน o ครับเขาทัดต่อจบแล้วครับครึ่งแรกนะครับ

Tiene el objetivo principal casi asegurado. Es probable que ya no quiera arriesgar más. Pedri interrumpe el ataque, interceptando a Balón. Estaba muy concentrado. ลรงนี <chat> ้นะครับพลังเอาหลังมอดโอ้โหทุ่มเทมากทุ่มเทมากลังมอดเตะดีบอลพาเลสลับขี้ย่าหาไปเลยครับตอนนี้แมนยูแมน3แมตติดนะครับที่เล่นนะครับเป็นรางวัล ก็เล่นไปเลยนะครับไม่ไม่เปลี่ยนตัวครับวานก็ก็ร่าเล่นได้เป็นมาตรฐานเด่นนะครับต่ว่าพอเล่นจบจะไม่เปลี่ยนนะครับแสภาพติจะแข็งแรงเปยังไงโอ้ลาะมสดีเลยครับความบอลดี โดนเคลีย์ไม่ได้น,น,าน,านะครับจังหวะนี้กำลังทำชิ่นกันนะครับลองทุง่มเลยมีลัมารับอโดนแซะต้องเข้าใจว่าพลางังมันหมดไปแล้ว าโผล่เลยรันอยู hmm. ่เลยวันต <ownership> yeah, mm ้องวิ huh. yeah, right. ่งนะหลับโกลนะครับผ่าดเลยนี่นะครับ ก้งินีีแล้วก็ยิงนะครับเปนลาฟินยาครับดครับดอูนะครับเาูว่ามี้งนการบอลทีทงปะตูนใหม่ียาซั์ายขางขครับครับก็ยิงเข้าไปาใจบอลครับต้อเข้าใจกันนะครับ ในรูปแห่งความเป็นจริงนี่คือต้องต้องทำอย่างนี้ครก็ได้นะครับจริงๆสามศูนย์ครับหมดเวลาครับมาดูว่าใครจะได้แมนอ,อตัตโนมัตสประจำทัวร์นาเมนต์นี้นะครับจะเปลี่ยงไปครับนั่นจะเป็นม Lewandowski, la figura del encuentro sí, en este, es y Dieguito, fue uh, determinante les dio tranquilidad durante todo el partido a partir de ahí okay, siempre que... estuvieron por delante del rival que... en juego si, va... y en el marcador uh, con la con la vamos a la completamente con que รีวิวนะครับมารีวิวลามอดนะครับซึ่งคือลามอดนักเตะเล็กเหรียญน,นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านครับสัปดาห์นี้ก็จบที่เพียงนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับสัปดาห์นี้